มาแล้วมาแล้วมาแล้วพ่อใหญ่คำผาน ป้ายหน้าบ้านของน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์สาวน้อยเพชรบ้านแพง โอ้โห เรียกว่าดูแล้วช่างสวยงามและมีมนต์ขลังพ่อใหญ่ผาน แต่ว่าหลายๆคนอาจสิบ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ยายน้อยกับพ่อใหญ่คำผานสิมาเปิดความหมายตามหลักฮวงจุ้ยเป็นจังใดมาจังใดสำหรับป้ายบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง อ่ะ แต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังคือเก่าเหมือนเดิม พ่อใหญ่คำผาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู่ผู้สู่คน มื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับพญาผาคนโกสุริโยบ้านทามิตะโกไปหน้าโกไปหน้าอีหลีพี่น้อง
เป็นจังไดเห็นไปป้ายบ้านอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เพชรบ้านแพงพ่อใหญ่คำผาน
เห็นแล้ว
เห็นแล้วรู้สึกยังไง
สวยเด่นเป็นสง่า
สวยเด่นเป็นสง่า
ครับผม
ดูแล้วช่างมีมนต์ขลัง
แล้วเจ้าคือว่าป้ายนี่มีความหมายจังได
เอา มีความหมายแล้วเนาะ สิธรรมดาติพ่อใหญ่คำผาน ปานนี้แล้วบ้านซุปตาร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วแม่นบ่
ครับ
สิธรรมดาได้จังใด ทุกอย่างเพิ่นก็ต้องเบิ่งความหมาย สิเป็นจังใดมาจังใดจังซี่แหม ล่าสุดพี่น้องทางด้านของพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจออกมาเคลื่อนไหวพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยสวยงามตามหลักฮวงจุ้ย ขอบเป็นลายดอกลำดวนดอกไม้ประจำจังหวัด ถ้าไผที่มีความรู้เรื่องป้ายจะทราบดี ป้ายเป็นหินแผ่นเต็ม ไม่มีรอยต่อพี่น้อง เป็นแผ่นเดียวเลย ไม่มีรอยต่อ เป็นพื้นสีดำแม่นบ่
ครับ
แล้วก็ตัวหนังสือสีทองดอกไม้ประจำจังหวัดนั่นก็คือดอกลำดวนเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
บ่ทันได้หมดเท่านั้นพ่อใหญ่ผาน ล่าสุดทางด้านของพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนี่แหละพี่น้อง เพิ่นได้มีการเป็นการแคปคอมเมนต์ของผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่ง เพิ่นได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับป้ายบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงว่าจังซี่ ตามหลักฮวงจุ้ยจะเป็นสีมงคลครับ เพิ่นว่า สีทองสื่อถึงความมั่งคั่ง ความร่ำรวย และความสำเร็จ ดูแลรักษาง่าย พื้นสีดำทำให้ป้ายดูใหม่ และสวยงามอยู่เสมอนะครับ ป๊าด เป็นจังใดพ่อใหญ่ผาน
สุดยอด
สุดยอด ทุกอย่างมีความหมายในโตแม่นบ่ ตัวหนังสือสีทองสื่อถึงความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ความสำเร็จ แล้วก็พื้นหลังสีดำนี่ก็คือเป็นจังใดล่ะพ่อใหญ่ผาน หลายๆคนบอกว่าเบิ่งแล้วมีมนต์ขลังค่ะ
บ้านอุ๋งอิ๋ง รัตนาภรณ์ บ้านเลขที่พี่น้องก็คือสิฮู้แล้ว บอกอีกก็ได้ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามื้ออื่นเป็นวันที่ 1 ธันวา
เออ
199 หมู่ 4 บ้านหนองคู ตำบลจาน อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ สวยงาม
ขนลุกพ่อใหญ่ผาน ขนลุก บ่แม่นขนลุกเรื่องป้ายอย่างเดียวเด้พี่น้อง ขนลุก เพราะว่าก่อนหน้านี้เนาะพี่น้องเนาะ แค่ระยะเวลาแค่ 3 ปีกว่าๆเท่านั้นเองพ่อใหญ่ผาน
ครับ
เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือสำหรับครอบครัวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ตั้งแต่กี้ยังเป็น ถือว่าเป็นบ้านที่แยกออกมาจากหมู่บ้านอยู่หัวไฮ่ปลายนาว่าซั่นเถาะ แม่นบ่ บาดที่นี่กลายเป็น โอ้โห เรียกว่าหลายๆคนที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้น บ่มีผู้ใดที่สิบ่เหลียวเบิ่งบ้านอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์สาวน้อยเพชรบ้านแพงจังซี่แหมพ่อใหญ่ผาน แฮ่งเบิ่งแฮ่ง แฮ่งมีมนต์ขลังจั่งซี้แหม อ่ะ บัดทีนี้เป็นจั่งใดสำหรับผู้เป็นพ่อเนาะพี่น้องเนาะ พ่อฮักรุ่งสวัสดิ์จริยมานี่ล่ะ ข้อยเห็นจากคลิปของพ่อลุงนี่ก่อนหมู่เลย สำหรับป้ายบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พ่อใหญ่ผาน
บ่แม่นลาวไปติดซ้ำบ่
เห็นเพิ่นอันเซ็ดๆ
มันแม่นรูปบ่
เซ็ดๆ ถูๆ เซ็ดๆ ถูๆ เพิ่นก็สิออนซอนคือกันเด้ หรือว่าลาวเป็นคนติด ข้อยก็บ่มั่นใจ
เออ อันนี้บ่มั่นใจเนาะ
อันนี้บ่มั่นใจคือกัน
หลังจากเห็นป้ายเห็นหยังแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มี FC แฟนคลับ แล้วก็รวมไปถึงพ่อๆ แม่ๆ ต่างเข้ามาแสดงความยินดีหลายต่อหลายคนพี่น้อง
ค่ะ
คืออย่างธนดล เครือโสม
ผู้ใดล่ะธนดล
พ่อใหญ่ไล่
พ่อการชัย
เออ พ่อการชัย เฮงๆ ปังๆ ครับผม ว่าซั่นว่า เออ แล้วก็มีอีกหลายๆ คอมเมนต์ เดี๋ยวผมสิอ่านให้พี่น้องฟัง สิ่งไหนเป็นของอีหล่า ย่อมเป็นมงคลและดีงามเสมอ โพดนะ เออ เฮงๆ ปังๆ หมานๆ เด้อพี่น้อง 199 เบ้ย ถืกใจข้อยครับ พ่อลุง พ่อลุง
เออ
พ่อลุง ถูกต้องครับ อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยเงินทอง 199 แล้วก็ใส่ล่ะ ที่สุดครับ ร่ำรวยเงินทอง อยู่ร่มเย็นครับ ขอให้เฮงรวยๆ อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ทั้งครอบครัวนะครับ เพิ่นว่า อ่ะ สุดยอด
เรียกว่าลงตัวมากสำหรับบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ มีป้ายหน้าบ้านเสร็จเรียบร้อยว่าซั่นเถาะ FC แฟนคลับกะเวลาไปเยี่ยมยามถามข่าวลูกเต้าก็มีหม่องพักหม่องเซา บ้านหลังใหญ่ พ่อใหญ่ผานเป็นคฤหาสน์ไปแล้วแม่นบ่ บาดที่นี่เว้าถึงพ่อใหญ่คำผานอ่านคอมเมนต์ของพ่อการชัย วิไลศิลป์เนาะพี่น้องเนาะ ธนดล เครือโสมนี่ล่ะ อดที่สิเว้าถึงเพิ่นบ่ได้ พ่อใหญ่คำผาน ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบ้านสวนที่ลงตัวสุดๆ นี่ล่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้กับลูกสาวหล่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มีตั้งแต่สิปังไปหน้าอีหลีเด้อพ่อใหญ่ผาน แม่นบ่ พ่อการชัยเพิ่นก็ออกมารู้สึกขอบคุณคือกันก่อนหน้านี้พี่น้อง เฮ็ดไปเรื่อยๆ ครับผม เพิ่นว่าน่าอยู่มากครับ ขอบคุณ แล้วก็เพิ่นแท็กถึงผู้ใดนี่ ผู้ใช้เฟซบุ๊กฤทธยราชพี่น้อง มันคือความสุขเวลากลับพักผ่อน เพิ่นว่า เวลากลับบ้านพักผ่อนนั่นล่ะ ก็คือบ้านสวนของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เขาไปส่องเบิ่ง ป๊าด พ่อใหญ่ผาน ตั้งแต่กี้เป็นบ้านสวนหลังเดียว หลังเดียวโดดๆ แม่นบ่ ตอนนี้เริ่มมีอันนั้น เริ่มมีอันนี้ เริ่มมีอันนั้น เริ่มมีอันนี้เข้าไปแล้วพ่อใหญ่ผาน บ่ว่าสิเป็นกระต๊อบคือจั่งบ้านของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตะกี้แหม แล้วก็นี่ล่ะ มีฮอดสะพานข้ามน้ำไป โอ้ย เป็นตาอยู่
เลี้ยงปวงเลี้ยงปลาเด้อ
เลี้ยงปวงเลี้ยงปลา เป็นตาอยู่ มีในน้ำมีปลา เทิงบนบกก็มีต้นอีหยังแน่ล่ะพ่อใหญ่ผาน ต้น
โอ้ย หลาย สิไปหาไล่หาบากไม้บากไหล มันไล่บ่สนะเด้
เป็นตาอยู่
ของเรามีฮอดบักทุเรียนพุ้น
เออ มีฮอดบักทุเรียน อ่ะ เป็นจั่งใด ลามไปลามมา ลามมาลามไป เว้าเรื่องป้ายหน้าบ้านของลูกสาวหล่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ลามมาฮอดพ่อการชัย แม่นบ่ เอาปังๆ ดังๆ ไปกับลูกเต้าสำหรับพ่อการชัย วิไลศิลป์ก็ได้
แม่มันนี่
อีหยังอีกล่ะพ่อใหญ่ผาน
ซื้อได้บ่เนาะ
ฮะ
มันเจ้ามือเห็นแล้วบ่เนาะ
อีหยัง
199 ไปนี่นะ
199 199 เป็นเหตุสังเกตได้ เพิ่นสิได้ว่าอีกละติ
เออ คันว่าตัวเลขเกี่ยวกับลูกสาว
เพิ่นสิว่า FC เฮลั่น 199 เป็นเหตุสังเกตได้ เพิ่นสิว่า ก็บ่แน่เด้ เพราะว่าป้ายมาฮอดก็สิพอดี บังเอิญเกินไปหรือเปล่าจั่งซี้แหม มาฮอดวันที่ 30 ขึ้นป้ายเสร็จเรียบร้อยวันที่ 30 วันที่ 1 ก็เป็นมื้อโชคมื้อหมาน ก็บ่แน่ ก็บ่แน่ อีหยังก็เกิดขึ้นได้ แม่นบ่
โอ้ อ่อนซ้อนเนาะพี่น้องเนาะ
อ่อนซ้อน อ่ะ ดีใจนำ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ เชื่อว่าบ่หมดเท่านี้ แม่นบ่ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ชื่อเสียงเงินทอง ยังสิเข้ามาอีกเรื่อยๆ ว่าซั่นเถาะ ก็ดีใจนำสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เพราะว่าก็สมเป็นตาน้องได้อยู่ดอก เพราะว่าน้องสู้น้องซนอีหลี เฮ็ดงานมาตลอด 3 ปีนี่บ่เคยได้ยินออกมาโพสต์อันนั้นโพสต์อันนี้จักเทื่อ พ่อใหญ่ผาน แม่นบ่ นอกจากส่งงานแล้วก็โพสต์ที่เป็นพลังบวก ไปเห็นคลิปหนึ่งพ่อกานต์ชัยเพิ่นสอนลูกสอนเต้าสอนน้องวันใหม่จั่งซี้แหม เบิ่งจั่งอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งมาอยู่ 3 ปี นางบ่เคยโพสต์อันนั้นโพสต์อันนี้จักเทื่อจั่งซี้แหม ผู้ใดสิว่าอิหยังให้ก็ตาม บ่เคยเอาโพสต์ของขึ้นมาแขวนมาแซะมาว่ามาให้อิหยังจักผู้ใดจักแนวเพิ่นว่า
ครับ
สอนวันใหม่ เอ้า
อ่ะ เรียกได้ง่ายๆว่าไม่ใช่บ้าน
ค่ะ
มันคืออาณาจักรพี่น้อง
อาณาจักร
อาณาจักรอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์ เอ้า ก็ขอให้เอฟซีแฟนคลับ พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน เฮงๆ ปังๆ หมานๆ ในสิว่าในเดือนสุดท้ายของปี วันที่ 1 ธันวาคมพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ เฮาสองคนจากลา ลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้แล้วมาพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ